สวัสดีครับผมปอนจากช่อง YouTube ปอนฟอร์ดและที่ปรึกษาการขายจากโชว์รูมฟอร์ดพระนครสาขาเกษตรนวมินทร์วันนี้นะครับผมมีตัว สี่ ประตูรุ่นสปอร์ต สี่คูณสี่ นะครับคันนี้จะเป็นตัวโฉมล่าสุดของเราก็ว่าได้นะครับในส่วนของตัวรุ่นสปอร์ตนะครับเป็นเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดศูนย์ ลิตรเทอร์โบเดี่ยว หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้าแรงบิดอยู่ที่ สี่ร้อยห้า นิวตันนะครับควบคู่กับเกียร์ออโต้ หก สปีดเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าคันนี้ใส่ชุดแต่งอะไรเพิ่มเติมไปราคาต้องบอกก่อนนะครับรุ่นนี้อยู่ที่ หนึ่งล้านสี่หมื่นเก้าพัน บาท ด้านหน้าคันนี้เปลี่ยนตัวกระจังหน้านะครับเป็นแบบทรงแร็ปเตอร์ ตัวหนังสือ FORD ด้านหน้าคันนี้เลือกทำเป็นสีดำตัดขอบด้วยสีแดงแบบนี้นะครับตัวหนังสือลูกค้าสามารถเลือกทำสีได้แล้วก็ด้านบนมีไฟสิวให้สามดวงนะครับในของชุดกระจังหน้า ตัวกันชนด้านหน้าคันนี้ก็เปลี่ยนใหม่นะครับเป็นงานเหล็กของ Hamer นะครับสามารถใช้งานได้จริงในส่วนของตัวกันชนหน้าเหล็ก Hamer นะครับก็จะมีตัวไฟตัดหมอกสามารถใช้ปลั๊กเดิมได้นะครับแล้วก็ตัวนี้จะเป็นไฟหรี่แล้วก็เป็นไฟเลี้ยวในหลอดเดียวกันนะครับมีให้ทั้งหมดสองข้างสี่ดวงนะครับ ด้านล่างนะครับที่เห็นกันก็คือจะเป็นแข้งแดงแข้งแดงเป็นของ Hamer นะครับก็เป็นชุดแต่งเพิ่มเติมนะครับไม่ได้มากับชุดตัวกันชนหน้านะอันนี้เป็นออปชั่นเสริม ส่วนไฟหน้านะครับขึ้นมาไฟหน้าไฟหน้าตัวนี้จะเป็นแบบ C cam ก็คือไฟวิ่งกลางวันแบบตัว C เป็น แอล อี ดี นะครับสำหรับตัว Ford Next Gen Sport สี่คูณสี่ เสริมด้วยตัวครอบไฟหน้าเป็นสีดำด้านนะครับให้ไฟหน้ามาดูคมมากกว่าเดิม เดี๋ยวเรามาดูด้านบนสกู๊ปคันนี้เลือกเป็นสกู๊ปม้านะครับ ตัวโลโก้ม้าคันนี้ตัดด้วยสีแดง นี่แล้วก็มีแถบข้างเป็นสีแดงลูกค้าเลือกได้นะครับถ้าเราไม่ชอบสีแดงก็เป็นสีดำด้านหรือสีดำเงาก็ได้นะครับสวยเหมือนกันทั้งสองแบบ ส่วนด้านข้างคันนี้ใส่ซุ้มล้อหกนิ้ว ซุ้มล้อก็จะมีให้เลือกหลายแบบนะมีหกนิ้วแบบเรียบหกนิ้วมีหมุดดำด้านนะครับแล้วก็ลายเฟืองแล้วก็ทรงแรปเตอร์มีให้เลือกหลายแบบแต่คันนี้ใส่เป็นหกนิ้วแบบมีหมุดสีดำด้านกำลังสวยเลย ส่วนล้อนะครับของเดิมรุ่นตัวสปอร์ตเป็นแม็กอลลอยขนาดสิบแปดนิ้วรัดด้วยยางขนาดสองห้าห้านะครับของเดิมเป็นขอบสิบแปดนะคันนี้เปลี่ยนใหม่เป็นแม็กขอบยี่สิบคันนี้เป็นแม็กขอบยี่สิบนะติดลบสี่สิบสี่นะครับเป็นลายจิ๊กซอว์แบรนด์ก็จะเป็นแบรนด์ออฟโรดแบบนี้เลยสวยๆเลยเป็นสีดำเงาแล้วก็ขีบเป็นสีเงินนะครับติดลบสี่สิบสี่แล้วก็รัดด้วยยางแอมตัวนี้จะเป็นยางแอม เอ็ม ที นะดอกยางโหดๆเลยไซส์ยางเนี่ยจะอยู่ที่สามสิบห้า สามสิบห้าคูณสิบสองจุดห้านะครับ อาร์ ยี่สิบ ใหญ่ๆสวยๆเลยครับเต็มซุ้มสวยมากแล้วก็พอเราใส่ยางใหญ่เสร็จปุ๊บเราก็ต้องอัปเกรดช่วงล่างคันนี้เปลี่ยนปีกนกใหม่เป็นของโยงนะครับ ที่เราเปลี่ยนปีกนกเพราะว่าหนึ่งคือหน้ายางเนี่ยมันใหญ่ขึ้นนะครับเราก็ต้องตั้งสูตรให้มันใกล้เคียงของเดิมเพื่อลดการกินหน้ายางนะครับคันนี้เลือกใช้เป็นปีกนก ของโย่งนะนี่ของโย่ง ปีกนกก็มีให้เลือกหลายแบรนด์นะมีของโย่งโปรเบนเดอร์นะครับ ก็สามารถเลือกใส่ได้แล้วก็รองก้อนที่หัวโช้คสองนิ้วนะครับคันนี้ยกสองนะหน้าท้ายสองนิ้วนะครับทรงจะประมาณนี้ ถ้าลูกค้าไม่ยกนะทรงมันก็จะไม่ได้แบบนี้นะ ล้อใหญ่นะครับแม็กกว้างยกสวยสุดแล้วผมว่าสติกเกอร์ด้านข้างก็มีให้เลือกหลายลายนะครับคันนี้ก็ลูกค้าเลือกนะครับเป็นลายแบบที่ออกแบบมาเลยเป็นขวัญใจใกล้รุ่งนะครับของลูกค้าเอง บันไดข้างนะครับคันนี้ก็เปลี่ยนใหม่เป็นของ Hamer ของเดิมมันจะเป็นสีดำมีแถบกันลื่นนะอันนี้ก็เปลี่ยนใหม่เป็นของแบรนด์ Hamer นี่งานเหล็กที่ดีที่สุดนะตอนนี้ก็ต้องเป็น Hamer นะครับมีกันลื่นให้ด้วยนี่ ตัวนี้จะเป็นกันลื่นนะครับ ตัวบันไดจะมีสองรุ่นให้เลือกนะมันจะมีแถบกันลื่นกับไม่มีนะครับลูกค้าก็เลือกได้เช่นกันด้านบน คันนี้เสริมหล่อด้วยการใส่ราวหลังคานะครับราวหลังคาทรง Wildtrak ตัวนี้เน้นสวยงามนะใช้งานจริงรับน้ำหนักจริงไม่ได้นะครับอันนี้เน้นสวยงามนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูด้านท้ายกัน คันนี้ชุดแต่ง Hamer ทั้งคันแน่นอน roll bar Hamer นะครับตัวโลโก้ขาวเลย ด้านท้ายนะของตัว roll bar ก็จะมีสปอตไลท์นี่ มีสปอตไลท์ให้สองดวงนะครับตัวนี้เวลาเราใส่เกียร์ถอยอ่ะมันจะขึ้น มันจะเป็นไฟถอยนะสปอตไลท์สองดวงแล้วตรงกลางเป็นไฟเบรกสีแดงนะตรงกลางมันจะเป็นไฟเบรกสีแดงนะครับเวลาเบรก ด้านท้ายคันนี้ก็เปลี่ยนกันชนท้ายใหม่เป็นของ Hamer เช่นกัน มีห่วงลากสีแดงให้แล้วก็สปอตไลท์สองดวงสปอตไลท์ก็เป็นไฟถอยเหมือนเดิมนะครับคันนี้เวลาใส่เกียร์ถอยเนี่ยสว่างมาก ถัดมาที่ตัวด้านท้ายก็จะมีตัวครอบฝาท้าย ตัวครอบฝาท้ายก็จะเป็นตัวสีสีเนี่ยจะเป็นสีดำตัดขอบสีแดงเหมือนกับตัวกระจังด้านหน้านะครับ ตัวรุ่นสปอร์ตเดี๋ยวผมให้ดูตรงนี้ ตัวรุ่นสปอร์ตนะครับก็จะมีตัว ผ่อนแรงฝาท้ายเหมือนกับตัว Wildtrak นะ มันจะเป็นเหล็กแบบนี้ เดิมๆโรงงานมีมาให้เลยนะครับเป็นตัวผ่อนแรงนะก็น้ำหนักค่อนข้างเบามีตั้งแต่สปอร์ตแล้วก็ Wildtrak นะครับ ทรงเดี๋ยวผมให้ดูทรงช่วงล่างนิดนึงที่รองก้อนที่ผมบอกเห็นไหม ก้อนด้านหลังเนี่ยเป็นก้อนหนึ่งนิ้วนะครับด้านหน้าสองนิ้วทรงก็หน้าท้ายเสมอกันกำลังสวย เดี๋ยวเรามาดูภายในกันสำหรับตัวสปอร์ต สี่คูณสี่ นะครับว่าจะแตกต่างจาก เอ็กซ์ แอล ที กับ Wildtrak ยังไงบ้าง ตัวสปอร์ตเนี่ยแผงข้างนะครับก็จะเป็นหนังให้แบบนี้เป็นหนังดำๆนะจากโรงงาน กระจกไฟฟ้านะครับปรับกระจกพับกระจกไฟฟ้า central lock มีให้ครบเลยแล้วก็รุ่นนี้เป็นเบาะหนัง จะไม่เหมือน เอ็กซ์ แอล ที เอ็กซ์ แอล ที เป็นเบาะผ้านะครับตัวนี้เป็นเบาะหนังแล้วก็ด้านหลัง ด้านหลังที่พิงนะครับมันจะปักคำว่าสปอร์ตเนี่ยมันจะเป็นเอกลักษณ์ของมันถ้าเป็น Wildtrak ก็จะเป็นหนังดำเดินตะเข็บด้ายส้มนะครับจะไม่เหมือนกัน ส่วนชุดพวงมาลัยก็จะเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะของ Ford เป็นพวงมาลัยไฟฟ้าทุกรุ่นนะครับ ปรับระดับได้แบบนี้ นี่มีขึ้นลงแล้วก็ดึงเข้าดึงออกนี้ทำได้นะครับ ตัว Next Gen ทำได้ทั้งหมดนะครับ ส่วนชุดไฟหน้าจะเป็นไฟหน้าออโต้ปุ่ม push start หน้าจอเรือนไมล์ตัวนี้เป็นหน้าจอแปดนิ้ว หน้าจอตัวนี้เป็นหน้าจอแปดนิ้วนะ นี่ หน้าจอเป็นหน้าจอ แปด นิ้วนะครับ ส่วนตัวเครื่องเล่น หน้าจอเครื่องเล่นนะครับ เป็นหน้าจอ สิบจุดหนึ่ง หน้าจอเครื่องเล่นเป็นหน้าจอ สิบจุดหนึ่ง นะครับ รองรับ Apple CarPlay Android Auto แล้วก็ Ford Pass นะครับ รุ่นนี้สตาร์ทรถผ่านมือถือได้ อ่า มี Wireless Charge ให้ ระบบปุ่มขับเคลื่อน สี่ ล้อนะครับ ปรับได้นะครับ ขับ สอง ขับ สี่ มีให้ หัวเกียร์ปรับ shift เล่นเกียร์ได้นะครับ เหมือนเกียร์ธรรมดาเลย อ่ะ อันนี้ก็เป็นข้อดีนะครับสำหรับรุ่น Ford Next Gen สี่ ประตูสปอร์ต สี่คูณสี่ ราคา หนึ่งล้านสี่หมื่นเก้าพัน บาท ปกติยนต์รุ่นนี้หายากมากนะ แต่ที่นี่มีนะครับ แล้วก็แต่งให้ดูด้วยนะครับ ก็หากลูกค้าท่านไหนสนใจทักได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สี่ สี่ ศูนย์ เจ็ด สาม เก้า นะครับ ผมปอนฟอร์ดยินดีให้บริการ แล้วก็ผมมีบริการรับจองออนไลน์ ลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดผมมีไฟแนนซ์พื้นที่วิ่งเซ็นให้ ไฟแนนซ์ผ่าน แต่งรถให้ แล้วก็ส่งรถให้ด้วย ทุกอย่างจัดการให้หมดเลย ก็ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งช่อง YouTube ปอนฟอร์ดด้วยนะครับ แล้วก็ฝากกดติดตามคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ